ถามมึงจริงฮะนมหรือมะพร้าวเนี่ยกูเกลียดกินพวกนมโตเนี่ย
อิจฉาละสิอีกระเทยหน้าเหลี่ยม
ด่าพ่อกูใช่ดีกว่าถ้ามึงด่ากูเรื่องนมเนี่ย บริษัทอีออนเหรอคะจ้าอยากได้นมด่วนอยากได้นมเดี๋ยวนี้นมนมนมค่ะ ปากนิดจมูกหน่อย
ไม่บางไม่ห้อย
ไม่ห้อยไม่ห้อยในโน้ตค่ะตรงผมนี่หวีเปิดตามก็มีบ้างเล็กน้อยค่ะบางทีมีอารมณ์มากก็เซ็กจัดเลยค่ะ
นี่แหละค่ะไอ้โหดนี่แหละค่ะ
ไอ้โรคจิต
เฮ้ยตะวันคือฆาตกรไอ้โรคจิต มอบตัวเถอะครับโทษหนักจะได้เป็นเบา
โอ้ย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 มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว ขนลุก
อุ้ยเอลวิส
เอลวิสพ่อมึงอะกูเอลตันจอน
กูเกลียดตัดกระเทยตัวน้อยๆอย่างพวกหนูเนี่ย
ไปขี่รถหัวพ่อเหรอ
ผ่านไข่แวบเลยไม่ต้องผ่านกูกูกำลังเก็บตังค์กูจะผ่านกูเอง โอ้โหมาหลายบอกเลยอะเตะเสยคางก็ตายแล้วนะ
เราจะหยุดได้ไหมแล้วเลิกประนามกระเทยกันสักที กระเทยเลวอย่างนั้นกระเทยเลวอย่างนี้กระเทยหนักหัวใคร แม้ว่าเราทำดีตายก็ตายไปเลยละกัน กระเทยก็แค่นี้ไม่มีใครยอมรับก็ไม่แค่เหมือนกัน ยังไม่อยู่ตรงนี้เพื่อนแกยังอยู่ตรงนี้คู่รักยังอยู่ตรงนี้
โอ้โห แข็งบลลอ โอ้ยแหลมเปียวมันก็เขาไฟพูจิเลยอ่ะ อยาก เอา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 